การค้นหาตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก เหมือนคุณได้พบสมบัติล้ำค่า ช่วยให้เลือกเรียนเลือกอาชีพ และเลือกทำสิ่งที่ชอบ เพื่อมีชีวิตที่ใช่ได้ง่ายขึ้นเยอะ พี่มี สิบ ภาพปริศนาซึ่งเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยา ช่วยคุณค้นหาตัวเองมาฝาก แต่ละภาพคุณมีเวลา สิบ วินาที เพื่อหาคำตอบ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มลุยกันเลย สิบ คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าคุณเห็นหญิงสาวอยู่หน้ากระจก แสดงว่าคุณเป็นคนโรแมนติก เข้าอกเข้าใจคนอื่น แต่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ถ้าเห็นหัวกะโหลก คุณเป็นคนคิดนอกกรอบ มีความเชื่อมั่นและเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบอิสระ เลือกมีและใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการมากกว่าการทำตามคนอื่น เก้า คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าเห็นใบหน้าคน แสดงว่าคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ รักความสวยความงาม ถ้าเห็นหน้าผา แสดงว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์อ่อนไหว ขี้ใจน้อย ถ้าคุณเห็นสุนัข แสดงว่าคุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบเข้าสังคม มีเพื่อนเยอะ และคุณชอบมองโลกในด้านบวก แปด คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าเห็นผู้หญิงหมุนทวนเข็มนาฬิกา คุณเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเป็นหลัก เพราะคิดวิเคราะห์ด้วยหลักการและเหตุผลได้ดี บริหารจัดการเก่ง ถ้าเห็นผู้หญิงหมุนตามเข็มนาฬิกา คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจเป็นหลัก เพราะคุณรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี ถ้าคุณเห็นผู้หญิงหมุนทั้งสองด้าน คือทั้งทวนและตามเข็ม คุณอาจเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงมากๆ เจ็ด คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าเห็นปลาวาฬ คุณเป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ ขี้สงสัย อยากรู้อยากเห็นเรื่องต่างๆ ถ้าเห็นดวงจันทร์ที่มีเงาสะท้อนบนผิวน้ำ คุณเป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี ถ้าคุณเห็นคนเล่นกระดานโต้คลื่น คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูง คิดและวิเคราะห์ปัญหาต่างๆได้ดี หก คุณเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าเห็นแอปเปิล คุณเป็นคนคิดบวก มีความสามารถในการมองเห็นเรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นในชีวิต ถ้าเห็นผีเสื้อ คุณเป็นคนสุขุมรอบคอบและใจเย็น ถ้าเห็นมีด คุณเป็นคนรักการผจญภัย ชอบความท้าทายของชีวิต ห้า จากภาพคุณเห็นอะไรที่ผิดปกติ ถ้าคุณเห็นหน้าคนซ่อนอยู่ แสดงว่าสมองซีกขวาของคุณมีความ active สูง คุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มาก สี่ คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าคุณเห็นหน้าชายแก่ คุณมีภาวะการเป็นผู้นำสูง ถ้าคุณเห็นเป็นรูปผู้หญิง คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี คิดบวก สาม คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าคุณเห็นผู้ชายเป่าแซกโซโฟน คุณเป็นคนที่มีสมองซีกซ้ายโดดเด่น ซึ่งคิดและวิเคราะห์เก่ง แถมเก่งเรื่องคำนวณและภาษา ถ้าคุณเห็นใบหน้าผู้หญิง คุณเป็นคนที่มีสมองซีกขวาโดดเด่น ทำให้คุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการและคิดนอกกรอบ แถมเข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนอื่น สอง คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าคุณเห็นใบหน้าคนสองคนหันเข้าหากัน คุณเป็นมิตรให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง และชอบช่วยเหลือคนอื่น ถ้าคุณเห็นต้นไม้ คุณเป็นคนมีไหวพริบ คุณชอบธรรมชาติ รักความสันโดษ แต่ก็ไม่ชอบทำร้ายจิตใจและความรู้สึกของคนอื่น หนึ่ง คุณมองเห็นอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าคุณเห็นรถ คุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ซึ่งข้อดีคือทำให้คุณเข้าใจเรื่องต่างๆได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าคนอื่น แต่ก็มีข้อเสียคือคุณอาจจะใช้เวลากับบางเรื่องมากเกินไปจนพลาดโอกาสสำคัญได้เช่นกัน ถ้าคุณเห็นคนถือกล้องส่องทางไกล คุณเป็นคนตัดสินใจและทำอะไรโดยดูภาพรวมเป็นหลัก ไม่ชอบอะไรที่เรื่องมากหยุมหยิม ซึ่งมีข้อดีทำให้คุณเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ไม่มัวแต่รอจนพลาดโอกาส แต่ก็มีข้อเสียที่คุณอาจมองข้ามรายละเอียดบางอย่างที่สำคัญได้เช่นกัน ถ้าคุณเห็นตัวอักษร A คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ รักอิสระ ชอบความท้าทายกับเรื่องใหม่ๆในชีวิต ชอบคิดนอกกรอบ ทำให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ คุณคิดยังไงกับผลการทดสอบครั้งนี้ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ชอบกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตเรื่องเด็ดที่ต้องโดนกันครับ